ทุกคนครับสำหรับผลลัพธ์ของคลิปนี้ถ้าเจอคำว่า love อยู่ด้านซ้ายมือสุดเมื่อไหร่ ผมต้องการซ่อนเขาไปเลยทุกคนครับ แล้วก็สามารถยกเลิกการซ่อนได้ด้วยทุกคน ปกตินั้นผมก็ต้องมานั่งเลือกใช่ไหมครับ ว่านี่คือ love ว่านี่คือ love แต่บางทีข้อมูลเยอะมากตาลาย สุดท้ายทุกคนครับ Macro and V B A ผมคลิกลงไปที่ปุ่มนี้ หนึ่ง สอง สาม ทุกคนเห็นไหมครับคำว่า love โดนซ่อนไปหมดแล้วทุกคนครับ ผมคลิกอีกครั้งทุกคน กลับมาแล้วทุกคนครับ นี่คือ hide unhide ครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเจอคำว่า love อยู่ซ้ายมือ ต้องการ hide หรือ unhide ยกตัวอย่างอีกครั้งทุกคน ถ้าผมใส่คำว่า love ตรงนี้เป็นคำว่า love word ก็ได้ แล้วผมคลิกที่ปุ่มนี้อีกครั้งทุกคนครับ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับ นั่นคือเงื่อนไขทุกคน ในส่วนของขั้นตอนวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามผมมาได้เลยครับ สเต็ปแรกทุกคนครับ คลิกไปที่ไฟล์ Save As แล้วคลิกตรงนี้เป็นคำว่า Excel Macro Enable Workbook คลิกปุ่ม Save ครับ หลังจากนั้นทุกคนผมคลิกไปที่ Developer ครับ แล้ว Record Macro Macro หนึ่ง This Workbook โอเค ตามด้วยเลือก row ที่ หนึ่ง ก็ได้ที่มีคำว่า Love ทุกคนครับ และผมคลิกไปที่ Home เลือกตรงนี้ Format แล้วตรงนี้ Hide ทุกคนก็เลือกไปเลยครับ Hide Row แบบนี้ก็ได้ครับ เสร็จเรียบร้อย ผมคลิกไปที่ Developer แล้วตามด้วย Stop Recording หลังจากนั้นคลิกไปที่ Macro เติม S เลือก Macro หนึ่ง Edit เข้าไปทุกคนครับ หลังจากนั้นผมเลือกตรงนี้ลบทิ้งไปเลยทุกคน ผมจะเขียนคำสั่ง for ตรวจสอบข้อมูลที่อยู่ในคอลัมน์ A ทั้งหมดยกเว้นเซลล์ว่าง เพราะฉะนั้น for i ของผมก็จะเท่ากับอะไรครับทุกคน หนึ่ง to Excel dot อะไรครับ worksheet function dot count a นับทุกอย่างยกเว้นเซลล์ว่าง ที่อยู่ในคอลัมน์ A นะครับ ผมเขียนอย่างนี้เข้าไปเลยครับ หลังจากนั้น enter ลงมา แล้วก็อย่าลืมอะไรด้วยครับ next i เนาะเขียนครอบไว้ก่อนแบบนี้ครับ ต่อไปครับเงื่อนไขของเราจะอยู่ที่ตรงนี้ทุกคน เราจะซ่อน row ก็ต่อเมื่ออะไรครับ ต่อเมื่อซ้ายมือตรงนั้นเป็นคำว่า love ใช่ไหมแสดงว่าผมก็ต้องมีการเขียนอะไรครับ เขียน if แต่ก่อนที่ผมจะเขียน if ผมก็ควรจะมีการอะไรครับ เลือกเซลล์ที่ หนึ่ง เลือกเซลล์ที่ สอง เลือกเซลล์ที่ สาม เลือกไปเรื่อยๆ แบบนี้ ถ้าเจอคำว่า love ซ้ายมือแล้วค่อยซ่อนใช่ไหมแล้วเดินทางกันต่อเลือกไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็น่าจะเขียนอะไรเข้าไปก่อนทุกคนครับ cell double L ใช่ไหมครับ แล้วก็วงเล็บเปิดเซลล์อะไรทุกคนครับเซลล์ I ใส่คอมมาคอลัมน์ A ก็คือคอลัมน์ที่ หนึ่ง ปิดวงเล็บ dot select อ่า นี่คือเราเช็คความละเอียดกันแบบนี้เลยทุกคนครับ เลือกทีละช่องทีละช่องแล้วก็เช็คเลยครับ เช็คก็คืออะไรครับ if มาแล้วครับ if ถ้าเกิดอะไรครับทุกคน ใน Visual Basic มีสูตรสำเร็จรูปที่เรียกว่า left ฟังก์ชันสำเร็จรูป left มาแล้วครับ วงเล็บเปิด left ของอะไรทุกคนครับ active cell dot อะไรครับ dot value กี่ตัวทุกคนครับ อ่าใส่คอมมาสี่ตัว ปิดวงเล็บ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับคำว่า love ผมก็เขียนเข้าไปแบบนี้ได้เลยครับ หลังจากนั้นก็เคาะนิดนึงแล้วก็ then แล้วเราก็เคาะตรงนี้เข้าไป enter ลงมา แล้วก็อะไรครับ end if เพียงเท่านี้ก็ได้เรื่องแล้วครับ ประเด็นต่อไปคืออะไรครับ เวลาที่เรารันครั้งที่ หนึ่งก็จะเป็น true มันก็จะเป็น true ไปเรื่อยๆ ผมต้องการอะไรครับ ยกเลิกการซ่อน ผมก็ false แบบนี้ใช่ไหม แล้วจะรู้สึกอะไรครับ true กับ false เราต้องการเขียนคำสั่งให้เขาฉลาดได้อย่างไร ครั้งที่ หนึ่ง true ครั้งที่ สอง false ครั้งที่ สาม true อะไรแบบนี้ทุกคนครับ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า not not อะไรครับทุกคนครับ x x x ซึ่งหลังคำว่า not ก็คืออะไรครับ ให้เราไป copy คำสั่งที่อยู่หน้าเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้ แล้ว Ctrl C แล้วเปลี่ยนจาก x x x ตรงนี้ครับ เป็นสิ่งที่เราก๊อปมาแล้วก็วางลงไป แบบนี้เลยทุกคนครับ ตรงนี้กับตรงนี้มีค่าเท่ากันคำว่า not หมายถึงอะไรครับ true false อัตโนมัติ ที่เหลือลองทดสอบกันดูได้เลยทุกคนครับ ผมรันตรงนี้ก็ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับ จริงๆ แล้วตอนนี้ก่อนรันผมควรจะทำอย่างไรก่อนทุกคนครับ ผมควรจะกลับไปที่อะไรครับ row ที่ หนึ่ง ให้เขายืดออกมาแบบนี้ก่อนใช่ไหมทุกอย่างต้องคืนสู่สภาพเดิมก่อน ทุกคนอย่าลืมคำว่าทดสอบลองผิดลองถูกกันก่อนนะครับ และผมกลับไปที่ Visual Basic และผมก็สังเกตตรงนี้นะครับ ดูนะ ผมรันครั้งที่ หนึ่ง รันครั้งที่ สอง รันครั้งที่ สาม เห็นไหม True false อัตโนมัติ Hide unhide อัตโนมัติ สามารถเปลี่ยนจาก true เปลี่ยนจาก false เป็นคำว่า not ได้ เรียนรู้เลียนแบบปรับตัวปรับใช้ลองผิดลองถูกดูครับ สุดท้ายทุกคนก็อย่าลืมไปที่ไหนครับ Excel แล้วก็อะไรครับ Insert แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น Button ผมก็วาดลงไปแล้วไปเลือกชื่อมาโคร คลิกปุ่มโอเค เพียงเท่านี้คลิกเมาส์ออกไปรันดูครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เรียบร้อยทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม